ก่อนหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยน้องสาวเอ้ย มาเด้อเพื่อมาสมสร้างสว่างคำดำนางนางเอ้ย ขันดำกกปัดได้มอดำก่อได้กะตาแต่แล้วบัดบดำเสีย เหลือเราพอได้ขายตายนานมา จะดี
เอาไปจบเดี๋ยวมันเนี่ยเอาจบก่อนเงี้ยๆเป็นงวดไทยใหญ่ม่วนขายแล้วบ่ได้นี่
โอ้ยดี
หมดแล้วบ่
บ่ท่านหมด
โอ้ใหญ่สูงบ่ใหญ่ๆนี่ห้อยห้อยซาด เฮ็ดนี่หยังเดี๋ยวนี้
กินไอติมครับ
เสียบอยู่บ่ <laughs> โอ้ยระวังเบาหวานเด้
แซ่บอยู่ครับ
บ่มีปอดอ้อยซ้อย อืม โอ้ยลูกตัวผู้ได้ปลุกเอาบ่ใหญ่สูง
ลูกเอาเด็กน้อย
มันเด็กน้อย มาจะเด็ก
เด็กน้อยตื่นสวย
ตื่นสวยมาแต่ตีสาม เด็กน้อยได้ปลุกเอาตื่นสวย
ครับ
โรงเรียนก็บ่ไป คือทอดแม่ไม่แต่นอน
แม่ลูกจะได้เศร้าสอง
โอ้เศร้าสองใหญ่ๆนี่บ่
ครับยังไง
ใหญ่ๆนี่เพียงเศร้าสอง
เศร้าสอง
เป็นลูกตัวที่สองเพิ่นบ่นั่น
เป็นลูกตัวที่สามแล้ว
โอ้ตัวที่สามแล้ว แม่เพิ่นเม็ดเท่าไรห้าสิบบวก
โอ้บุญละบุญลอยสี่สิบหายหรอก
เออร้อยสี่สิบห้าขึ้นเนาะ
แม่
อันนี้เป็นลูกตัวผู้
ตัวผู้
ได้ปลูกเอานี่
ได้ปุ๊กเก่าก็ได้
ตัวที่สาม
ตัวที่สามแล้ว
ใหญ่มากกับสีแดงแล้วเนาะ
จะออก
อืมเอาโค้งสั่งแม่บอกไง กำลังเลี้ยงลูกเด้อจักเดือนลูกคนนี่จักมือนี่
มันเกิดจิบบ่ทันได้พอเดือนดิเขาก็ได้
จักมือ
ร่วมสองอาทิตย์ต้นบ่
สองอาทิตย์หนึ่ง นี่ล่ะแม่เพิ่นแยก หน้าแยกหลังเป็นตะเลี้ยงง่ายเนาะ เป็นตะหู้เนาะยายสูงเนาะ
หูดิ
หู้เขาใกล้ๆก็บ่เป็นหยังตัวนี้ โอ้สายตาเพิ่นคล่องแคล่วไว้บ่เป็นหยังนะครับนี่ลูกน้อยๆ ได้อาทิตย์หนึ่งนี่แหละนี่แม่เพิ่นนี่ เออรับตาพริบๆเป็นตะเลี้ยงตัวนี้เพิ่นหู้เนาะ แม่นี่แม่กกแม่เข้าแม่ใหญ่ดีเด้อนี่เด้อ
ง่ายดีบ่มดี
สองหมื่น
สองพัน
สองพัน โคมเดียวบ่ครับบ่
โคมเดียวโคโลเลยผม
อืมโคมเดียวโคโลเลยมื้อนี่สองหมื่นสองพันเด้อนี่ลูกเพิ่น ลูกตัวที่สามครับ แม่บอกใหญ่เด้อนี่บ่เป็นตำเด้อนี่ ร้อยเมตรห้าสิบพุ่นล่ะ
โอ้ยันร้อยห้าสิบอยู่ดอก
ร้อยห้าสิบพุ่นล่ะครับมันเพียงข้างผมไปเลย
ร้อยห้าสิบ แม่นอยู่
เพียงข้างผมพุ่น เอา
ห้าสิบขึ้น
หางเพิ่นก็ยาว สองหมื่นสองแม่กับลูกนี่ หู้กับหู้แม่น่ะ เอาเมื่อนี่ผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้เด็กน้อยก็เลี้ยงดี
ครับ ครับผม
ผู้ยิ่งก็เลี้ยงได้
เลี้ยงได้เมิด
ได้หมด
พอจะผูกไว้อยู่จริง
<laughs> อยู่เองจริง ลักเดียวหมดมือ
เมิดมือก็ได้
จังไปเอามาเขาคอก บ่ปากบ่จริง
ว้า
เพราะว่าเชื่อง หรือหู้
ฮู้
สองหมื่นสอง แม่กับลูก เมื่อนี้ได้อันโคโล